ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมมาดูบีบีกันไฟฟ้าประเภท MP5 กันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นงานจากค่าย Golden Eagle นะครับรหัสรุ่นของเขาก็คือ 6853 นะครับ MP5 MP5A4 นะครับ SWAT สำหรับตัวนี้แล้วก็เป็นบอดี้ Nylon นะฮะสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีไฟฉายติดมาให้เลยนะครับ นี่นะครับงานของเขา ตัวนี้ก็จะมีตัวปืนนะครับขนาดที่กำลังดีนะครับผมก็ชอบปืนสไตล์ MP5 นะฮะเพราะว่ามันดูเล็กๆนะครับไม่ยาวจนเกินไปนะสำหรับการจู่โจมนั่นเองนะครับผมตัวนี้มีแมกกาซีนมาให้นะครับเป็นแม็กเหล็กนะแบบปั่นลานนั่นเองบรรจุกระสุนได้เยอะนะครับแมกกาซีนใส่เข้าไปตบนิดนึงนะครับนี่ งานสวยมากนะครับแล้วก็มีไฟฉายนะครับตัวนี้สามารถนำไปใส่แบตนะครับ CR123A นะครับ2ก้อนใส่เข้าไปได้เลยนะครับก็พร้อมใช้งานสำหรับถ่านไฟฉายนะครับสามารถซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไปเลยนะ รหัสก็คือ CR123A นะครับ แล้วเราก็ใส่แบตไฟฉายนะครับถ่านไฟฉายเข้าไป2ก้อนนะฮะ แล้วก็บิดตัวนี้เข้าไปประมาณนี้นะครับเกลียวเขาจะเยอะหน่อยนะฮะสามารถกดเปิดปิดเปิดจากฝั่งนี้นะครับเขาจะเป็นแบบแป้นอย่างนี้ปิดเปิดนะฮะได้นะครับเป็นปุ่มสวิตช์ทำให้เราสามารถกริปแล้วก็ปิดเปิดไฟฉายได้ตลอดเวลานะครับเนี่ยจับง่ายนะฮะตัวนี้จะเป็นคันลังนะครับคันลังของเขาจะเป็นคันลังแบบหลอกนะฮะใช้งานไม่ได้จริงนะทำให้สมจริงเหมือนปืนจริงเท่านั้นเองนะครับ งานสวยนะครับแล้วก็มีแส้แถมมาให้นะครับแส้ทำความสะอาดมีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของเขามีมาให้นี่แบตเตอรี่แล้วก็ที่ชาร์จนะครับผม การจะใส่แบตนะครับเราก็ต้องเปิดตัวนี้ก่อนนะครับมันจะมีตรงหมุดนะครับกดดันเข้าไปแล้วก็สามารถใส่ได้เองงานสวยนะครับเป็น Nylon อันนี้แถมกระสุนนะครับแต่ถ้าเพื่อนกระสุนไม่พอสามารถสั่งเพิ่มได้นะครับมีกระสุนบีบีกันแบบนี้นะก็ใช้งานง่ายๆนะครับลูกแก้วก็ได้นะครับสำหรับยิงขวดให้แตกกันเองด้านหน้าไฟฉายอย่างนี้นะครับแล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับตัวนี้ ถอดได้นะสำหรับเก็บใส่เก็บเสียงนะครับบางคนอยากใส่เก็บเสียงธรรมดาก็ถอดได้จากจุดนี้เลยอะแดปเตอร์หรือว่าใครอยากใส่ เป็นอะแดปเตอร์สำหรับ tripod นะครับก็มีมาให้นะสามารถใส่ได้ทั้ง2แบบนั่นเองตรงนี้ก็จะมีคล้องสายนะครับเป็นห่วงคล้องสายมาให้นี่ก็เช่นกันนะครับผมสามารถปรับโหมดได้นะครับยิงได้ทั้งนี่นะครับ safe นะครับปรับมาตรงนี้ semi แล้วก็ auto ปรับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับคนที่ถนัดซ้ายก็ปรับจากฝั่งขวาได้เช่นกันนะครับนี่ auto นะครับปรับฝั่งนี้นะครับเป็น safe นะฮะแล้วก็ semi นะเองนะครับsafe แล้วก็ semi แล้วก็ safe นะครับผมปรับได้ทั้งสองฝั่งเลยสวยนะครับนี่ตัวงานเป็น Nylon นะครับแน่นหนาเลยนะครับ grip ของเขาก็จะเป็นชิ้นเดียวกับตัวด้านล่างนะครับ lower ของเขานั่นเองนี่ด้านล่างก็จะเป็นตัวตั้งมอเตอร์นะฮะ แล้วก็จะมีรางมาให้นะครับสำหรับตัวนี้สำหรับติดพวกอุปกรณ์เสริมนะครับผมใครอยากติด red dot หรือว่าติดกล้อง scope นะครับสามารถมาติดตั้งได้ศูนย์หน้าตายตัวนะครับศูนย์หลังเขาสามารถหมุนตรงนี้นะครับปรับความละเอียดของตัวศูนย์ได้นะครับมีทั้งหมด4เบอร์นะครับนี่4เบอร์เราก็สามารถเลือกเบอร์ได้นะครับจะเอาศูนย์หยาบศูนย์ละเอียดปรับได้จากจุดนี้เลยนะครับงานดีมากนะฮะนี่คนที่ชอบปืนสไตล์จู่โจม MP5 นะครับแนะนำตัวนี้เลยนะครับ Golden Eagle ของเรายังมีอยู่นะฮะ สามารถสั่งซื้อผ่านทางไลน์ได้เหมือนเดิมครับผม ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ